ถ้าเราได้มีโอกาสที่จะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งนะคะ การเรียนรู้กับธรรมชาติที่ดอกไม้กำลังแสดงธรรมก็เป็นอีกหนึ่งแห่งการเรียนรู้ค่ะ ดอกไม้ที่บานแล้วร่วงหล่น กำลังเตือนให้เรารู้ว่า ความเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนปรากฏให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลาค่ะ เวลาที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นอนิจจัง เห็นความทนอยู่ไม่ได้แม้แต่ธรรมชาติภายนอกและสภาวธรรมภายใน ก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะมีชีวิตที่เป็นอิสระจากการยึดมั่นถือมั่นอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ด้วยนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะมองเห็นว่า ชีวิตคือกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงและไม่มีอะไรที่จะทนอยู่ได้เลย ความรู้สึกจางคลายที่จะเข้าไปกำหนัดยินดียึดถือครอบครองก็จะเบาบางลงค่ะ การมองเห็นดอกไม้ที่ร่วงหล่นก็กำลังเห็นสัจธรรมบางอย่างที่เตือนให้เรารู้ว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในใจของเราก็กำลังแสดงความคลายคืนเหมือนกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และจบลง ถ้าใจของเราเจริญสติอารักขาอยู่เนืองนิดเราจะเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ เห็นการเกิดดับอย่างฉับพลันได้เมื่อไหร่ ใจของคุณก็ทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติ บริสุทธิ์ตั้งมั่นควรกับการงาน การใช้ชีวิตที่มีความคิดที่มาจากมโนกรรมที่มีกำลังของสมาธิเช่นนี้ก็จะทำให้ใจของเราจัดการชีวิตของเราให้เดินทางอยู่บนมรรคาแห่งการตื่นได้ค่ะ มีอริยมรรคเป็นดังกัลยาณมิตรนะคะ ถ้าคุณไม่หลงทางคุณจะถึงค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ